สวัสดีเจ้า คีตา สตอรี่ วันนี้พามาชมงานบุญกฐินตี้วัดม่วงคำ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม ปี 68 นี้นะเจ้า เฮาไปชมบรรยากาศกั๋นเลยเจ้า
อ้าว อนุโมทนาสาธุครับ วันนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
แคว้นแดนดินสามองค์ผู้บาน แดนเดียวกัน
ปุญญัสสะ อุจจโย วัดละปูน เจิญทุกท่านไปผ่อ อาจ๋ารย์ต่อตี้ทางสร้างบุญ หากได้ไปแอ่วละปูน เจิญเน่อคุณแวะวัดม่วงคำ วัดม่วงคำ จ๋ำจื้อหื้อขึ้นใจ๋ มีพระนอนองค์ใหญ่ สร้างด้วยไม้ม่วงคำทั้งดุน สร้างพระพุทธไสยาสน์ เจิญทุกท่านเป๋นสะพานบุญ วัดม่วงคำ